อืมครับ มาต่อกันตาครับ อ่า ดูทั้งหกเหรียญนะครับ เหรียญแรกนะครับ ตะไบนะครับ ตะไบแบบหยาบนะครับ เหรียญแรก เหรียญที่สองนะครับ อืม ตะไบแบบหยาบนะครับ เหรียญที่สามครับ อืม ตะไบแบบหยาบนะครับ เหรียญที่สี่ครับ เหรียญที่ห้านะครับ ครับ เหรียญที่หกครับ อืม แท้หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบล็อกกันนะครับ กับความพิเศษนะครับ ครับ อ่า เหรียญแรกนะครับบล็อกปราบมารนะครับ ความพิเศษ อ่า ยังไม่มีนะครับ มาดูเหรียญที่สองครับ เหรียญที่สองนี่บล็อก อ่า นี่นะครับตะขอเบ็ดนะครับ นี่ครับ อ่า ชัดเจนครับ องค์ที่สองบล็อกตะขอเบ็ดนะครับ มาดูกันองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สาม บล็อกตะขอเบ็ดนะครับ องค์ที่สี่นะครับ องค์สี่บล็อกบล็อกปรับมานะครับองค์นี้นะครับ องค์ที่ห้าครับ องค์ที่ห้าบล็อกปรับมานะครับ ครับองค์สุดท้ายนะครับ บล็อกตะขอเบ็ดนะครับ ครับอ่าขอให้เครดิตอ่าคุณ หนุ่ยอัครวุฒิครับผม ส่งพระจริงนะครับ อ่าพระแท้นะครับตามที่ตกลงกันนะครับ สภาพทางผมรับซื้อตามตามสภาพนะครับพระคมคมชัดนี่ก็จะได้ราคา ที่ดีขึ้นนะครับ ถ้าเกิดการเก็บ สภาพที่แบบ เก็บไม่ดีหรือว่า พระมาในสภาพไหนก็จะรับเช่าในสภาพนั้นนะครับ เพื่อนๆสมาชิกร่วมแบ่งปันผมได้นะครับเพื่อเผยแผ่บารมีให้หลวงปู่แสงนะครับสู่ต่างประเทศนะครับ ครับสวัสดีครับขอให้เครดิตทาง คุณหนุ่ยอัครวุฒินะครับ ขอบคุณครับ